สมัยก่อนคนไทยทางภาคอีสานจะมีความเชื่อเรื่องผีปู่ตาว่าเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองภัยต่างๆได้ ความเชื่อนี้สืบสานกันมาเป็นเวลานาน หลายชั่วอายุคนแล้ว แต่ฝ่ายพระพุทธศาสนากลับสอนไม่ให้เชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณ มันเป็นเรื่องเหลวไหล จึงคอยปรามประชาชนชาวพุทธทั้งหลาย จะได้หลงงมงาย และพยายามทำลายความเชื่อนั้น ด้วยการยกเอาพระไตรสรณคม คือพระพุทธ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ มาเป็นที่พึ่งแทน จะได้มีชีวิตที่มีความเจริญรุ่งเรือง แต่การทำลายความเชื่อเรื่องผีผีสางๆนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ถึงกับต้องมีเรื่องมีราวจะฆ่ารันฟันแทงพระมาแล้ว จนถึงขึ้นลงขึ้นศาลเป็นผู้ตัดสินคดีความ ธรรมะย่อมชนะอธรรม ความดีย่อมชนะความชั่ว หลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม ท่านได้รับมอบหมายจากหลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระ ให้เป็นผู้นำกองทัพธรรมสืบต่อจากท่านไป โดยท่านได้ปลีกตัวออกไปวิเวกค้นหาแหล่งธรรมอันประเสริฐทางภาคเหนือเพียงลำพัง เพราะเป็นสถานที่สัปปายะ เหมาะสำหรับการปฏิบัติภาวนาทำความเพียรให้บรรลุมรรคผล แล้วนำกลับมาสอนโลก หลวงปู่สิงห์ท่านดำเนินการไปด้วยความห้าวหาญองอาจในการนำกองทัพธรรมออกไปอบรมสั่งสอนชาวบ้านตามสถานที่ต่างๆ และเน้นการสอนให้ละเลิกนับถือภูตผีปีศาจ ให้หันมานับถือพระไตรสรณคมเป็นที่พึ่ง จะเป็นกุศลเป็นมงคล และปกป้องคุ้มครองชีวิตและครอบครัวให้มีความสุข ความเจริญตลอดไป แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆในการที่จะทำลายความเชื่อของชาวบ้าน ดังข้อมูลในบันทึกของหลวงปู่อ่อนญาณสิริได้บันทึกไว้ว่า มีอยู่วันหนึ่ง หลวงปู่สิงห์ได้เรียกหลวงปู่อ่อนเข้ามาพบ และปรารภเรื่องท่านครูดี ที่ให้ไปเปิดสำนักปฏิบัติธรรมที่ดอนปู่ตาบ้านโศกแสง บ้านหนองขาม บ้านหนองโจด ริมหนองซองแมว โดยอาศัยโยมหมอลำก้อน บ้านหนองโจด พร้อมด้วยโยมบ้านหนองขาม แต่ก็ไม่ได้ผล ทนต่อชาวบ้านโศกแสงกลุ่มหนึ่งที่นับถือผีปู่ตา พูดเสียดสีขับไล่ ไม่ทันไรหอบบริขารกลับวัดด้วยความผิดหวัง แล้วหลวงปู่สิงห์ได้ขอร้องให้หลวงปู่อ่อน ให้ดำเนินการอีกครั้งให้สำเร็จ อันเป็นความหวังของหลวงปู่สิงห์ขณะนั้นมาก เพราะเชื่อในความเฉลียวฉลาดของหลวงปู่อ่อน และหลวงปู่อ่อนเคยมีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเฉียบคมมาแล้วในอดีต คราวนี้ปัญหาคงแก้ง่ายกว่าครั้งนั้น นี่คือความคาดหวัง หลวงปู่อ่อนเล่าว่า เท่าที่สังเกตดู หลวงปู่สิงห์พูดกับท่านเหมือนกับหวังประโยชน์อยู่สองอย่าง เพื่อแก้ความเชื่อของคนเมืองขอนแก่น ที่นับถือผีอย่างเหนียวแน่น ให้เลิกนับถือผีอย่างงมงาย และหวังประโยชน์แก่พระเณรจริงๆ เพื่อให้คนขอนแก่นรู้จักพระกรรมฐานมากขึ้น หลวงปู่อ่อนจะปฏิเสธก็ไม่ได้ เมื่อเป็นความหวังของครูอาจารย์สิงห์ที่เป็นหัวหน้าใหญ่ ขณะเดียวกัน หลวงปู่สิงห์ได้รับรองเอาคอเป็นประกันในเรื่องของความปลอดภัยและเรื่องต่างๆที่จะเกิดขึ้น เมื่อกระผมเข้าไป ถ้าเกิดมีการถกเถียงตอบโต้กันกับผู้คัดค้านอย่างไร กระผมจะจดบันทึกมาถวายพระอาจารย์ตรวจดูทุกวัน ครูอาจารย์สิงห์ท่านยินดีพิจารณาและหาทางช่วยให้สำเร็จ วันแรกพาคณะไปถึงบ้านหนองโจด เจรจากับหมอลำก้อนและชาวบ้านหนองขามเกี่ยวกับการตั้งสำนักปฏิบัติธรรมขึ้น เจรจาจนดึกดื่น ไม่สามารถตกลงกันได้ เพราะกลัวคนบ้านโศกแสงใช้อำนาจขัดขวางที่เคยผ่านมา หลวงปู่อ่อนจึงหาทางคุยกับชาวบ้านโศกแสงตัวต้นเหตุ หลังฉันจังหันเสร็จเจรจากันตั้งแต่เช้าจนบ่ายโมงก็ตกลงกันไม่ได้ พวกเขาไม่ยอมให้ตั้งสำนักปฏิบัติธรรมโดยเด็ดขาด โดยยื่นคำขาดเช่นนี้ หลวงปู่อ่อนจึงออกอุบาย หาทางวิเวกหาที่สงบปฏิบัติธรรมที่บ้านกุดกว้าง แต่เดินทางตรงไปยังดอนปู่ตา เพื่ออยากรู้ว่าเป็นอย่างไร เหมาะที่จะตั้งสำนักปฏิบัติธรรมหรือไม่ ถ้าดูแล้วไม่เหมาะสม ก็จะเรียนให้ครูอาจารย์สิงห์ทราบ แต่การเดินทางไปยังดอนปู่ตา อยู่ในสายตาของทิดพร ซึ่งไม่ไว้ใจหลวงปู่อ่อน เมื่อเห็นท่าไม่ดี จึงวิ่งเข้าไปบอกชาวบ้านโศกแสง นำอาวุธมีด ดาบ ขวาน ไม้ วิ่งออกไปต่อต้าน หวังฆ่าให้ตายไปข้างหนึ่ง เมื่อเผชิญหน้าจังๆ หลวงปู่อ่อนจึงถามทิดพรว่า โยมพาพวกเอามีดดาบมีดพระมาทำไม จะฆ่าใครหรือ ทิดพรวางดาบพร้อมกับนั่งลงประนมมือแล้วพูดว่า มาหาหลวงปู่นี่แหละ เพราะจะนิมนต์ท่านออกไปข้างนอก ไปหาพวกผมที่รออยู่นอกตีนดอยเดี๋ยวนี้ หลวงปู่อ่อนทำวางเฉยมิได้แสดงอาการออกว่าหวั่นไหวประการใดต่อคำขู่ มีธุระอะไรกัน อาตมาเข้ามาไหว้ปู่ตานี้มันผิดอย่างนั้นหรือ ทิดพรรับทันทีว่า ผิดนั่นแหละขอรับ จึงเกิดการถกเถียงกันขึ้น ซึ่งต่างคนต่างก็อ้างเหตุผล ชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งยอมรับเอาพระไตรสรณคมเป็นที่พึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของทิดพร ไม่ยอมรับปัญหาจึงยืดเยื้อไม่รู้จบ ศึกดอนปู่ตาหาได้จบลงง่ายๆไม่ เมื่อเจรจาไม่รู้เรื่อง ไม่มีใครยอมใคร ถึงกับไปฟ้องร้องศาลเพื่อเอาผิดหลวงปู่อ่อนและคณะตั้งหลายศาล แต่ก็โดนเด้งออกมา แถมจะโดนจับล่ามโซ่อีกด้วย จนสุดท้ายไปฟ้องป่าไม้ก็จะโดนจับล่ามโซ่อีก วิ่งเข้าหาเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัด ก็โดนลักษณะเดียวกันหมดไม่มีใครเข้าข้าง แถมยังขู่ว่าจะเอาผีเอาสางมาขึ้นศาล ขึ้นโรงพัก ขึ้นอำเภอ จะบ้ากันไปใหญ่แล้ว หนทางที่จะเอาชนะยิ่งตีบตัน บีบรัดทุกขณะ จนทางจังหวัดประกาศสนับสนุน ให้มีการสร้างสำนักปฏิบัติธรรมขึ้น เพื่ออบรมชาวบ้านในแถบถิ่นนี้อย่างจริงจังและถูกต้อง ทิดพรและพวกก็ยังดึงดันไม่ยอมจบ แต่สุดท้ายก็แพ้อย่างหมดรูป และเกิดเพศภัยกับชีวิตของผู้มาขัดขวาง ตายปริศนาเรียบไม่เหลือ จารสัง คำว่าจารมาจากคำว่าอาจารย์ คนอีสานหมายถึงผู้บวชเป็นพระถือศีลมาเป็นเวลานานหลายปี เมื่อสึกออกมาเลยเรียกว่าจาร สำหรับจารสังนั้น เป็นผู้เคยบวชเรียนมาแล้วในระดับดีในทางปริยัติ จึงอยากจะลองภูมิหลวงปู่อ่อน ซึ่งคิดว่าเป็นพระป่าเที่ยวธุดงค์ตามป่าตามเขา ไม่น่าจะตอบปัญหาธรรมทางปริยัติได้ จึงได้ตั้งคำถามว่า ใหญ่ยิ่งกว่าใหญ่ที่สุดในโลกได้แก่อะไร หลวงปู่อ่อนได้ตอบว่า คือปัญญาความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า จนโลกใหญ่ๆไม่ทับไม่ครอบพระองค์ได้ ท่านจึงเสด็จไปอยู่พระนิพพานอยู่บนโลกอย่างนั้นได้ จารย์สังยอมรับว่าถูกต้อง แต่ก็ตั้งคำถามขึ้นมาอีกว่า มืดที่สุดในโลกได้แก่อะไร หลวงปู่อ่อนท่านได้ตอบทันทีแทบจะไม่ต้องคิดด้วยซ้ำว่า ได้แก่อวิชชาหรือโมหะ หัวใจคนเรามืดไม่รู้จักสังขาร จึงให้สังขารมันทับจนได้ เป็นทาสของตัณหากันทั้งโลก ดังนี้ จารย์สั่งยอมรับอีกว่าถูกต้อง แล้วถามต่อไปว่า หนักที่สุดในโลกได้แก่อะไร หลวงปู่ตอบโดยไม่ต้องคิด ได้แก่โทสะ ความไม่รู้เท่าทันขันธ์ห้า คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จารย์สังยอมรับว่าถูก ได้อีกข้อหนึ่งในหลายๆข้อ ที่จารย์สังถามหลวงปู่อ่อนวันนั้น คือ ร้อนกว่าอะไรในโลกได้แก่อะไร หลวงปู่ยิ่งรู้ว่าโดนลองภูมิปัญญา เครื่องยิ่งร้อนขึ้นเป็นลำดับตอบได้ทันที โมหะ ความไม่รู้เท่าราคะ โทสะโมหะ อันเป็นไฟของหัวใจ หลงเป็นธรรมชาติของร้อน มันจึงเผาผลาญเอาใจคน สัตว์ ให้ร้อนเป็นมหันต์ใหญ่ในโลกดังนี้ ถูกแล้วหลวงพ่อ คืนวันนั้น จารย์สังและพวกได้ถามปัญหาธรรมจากหลวงปู่อ่อน จนกระทั่งเวลาตีหนึ่ง จึงได้เวลาพาพักพวกกลับบ้าน หลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม ท่านเป็นผู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้ในสรรพวิชามาตั้งแต่หนุ่ม จึงทุ่มเทชีวิต ให้กับการเรียนรู้จากหลายสำนัก จนแก่กล้าในสรรพวิชาอาคม ทั้งไสยศาสตร์ และวิชากรรมฐาน จนเกิดมรรคผลอันประเสริฐ ทั้งยังเป็นผู้นำกองทัพธรรมที่ยิ่งใหญ่ และโด่งดังไปทั่วทั้งภาคอีสานและภาคอื่นๆ ในวัดปฏิบัติปฏิปทาที่งดงาม เป็นที่เลื่อมใสของสาธุชนทุกระดับชั้น หลวงปู่สิงห์ท่านไม่ได้เล่าประสบการณ์ใดๆของท่านหรอก แต่ลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดได้รู้ได้เห็นนำมาเล่าสู่สานุศิษย์ทั้งหลายทั้งปวงฟัง มีอยู่เรื่องหนึ่ง หลวงปู่สิงห์และหลวงปู่มหาปิ่น ท่านทั้งสองได้รับความไว้วางใจจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ให้ออกท่องเที่ยวธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อเผยแผ่พระธรรมของพระพุทธเจ้า สู่สาธุชนทั่วไปเพื่อความสุข ความสามัคคี ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตและครอบครัวหมู่คณะ ครั้งหนึ่ง เมื่อคราวที่ท่านท่องเที่ยวธุดงค์ โปรดญาติโยมไปถึงจังหวัดปราจีนบุรี และได้เปิดสำนักปฏิบัติธรรมขึ้นบริเวณป่าช้าซึ่งเรียกว่าป่ามะม่วง การได้มาปักกฎเพื่อปฏิบัติภาวนาความเพียรที่แห่งนี้ ท่านได้นำเอาธรรมะปฏิบัติมาเผยแผ่ให้ชาวบ้านทั่วไป ได้ทำการฝึกสมาธิภาวนา จนบังเกิดผลดีได้รับความศรัทธาจากสาธุชนแถบถิ่นนั้นเป็นจำนวนมาก ทำให้ชื่อเสียงของท่านและคณะผู้ปฏิบัติธรรมโด่งดังอย่างรวดเร็ว การอบรมสั่งสอนแบบง่ายๆ ฟังแล้วเข้าใจง่าย มีเหตุผลชัดเจน เมื่อน้อมนำเอาไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันแล้วได้ผลดี ในขณะเดียวกัน ก็มีบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งที่คอยเอารัดเอาเปรียบด้วยการใช้อิทธิพลเถื่อนกับชาวบ้านมาเป็นเวลานาน คำสอนของหลวงปู่และคณะเป็นปฏิปักษ์ขัดขวางผลประโยชน์การทำมาหากินของพวกตน เนื่องจากคำสอนของหลวงปู่ ทำให้ประชาชนรู้เท่าทันเล่ห์กลที่หลอกลวงพวกเขา ที่มาหาผลประโยชน์กับชาวบ้านมานาน คนกลุ่มนี้หากินลำบากขึ้น จึงคิดหาทางกำจัดด้วยวิธีการอันป่าเถื่อน นั่นก็คือ เจ้าถิ่นผู้กว้างขวางได้ลงขันจ้างมือปืนซุ่มสังหาร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตอนค่ำของคืนวันหนึ่ง ขณะที่หลวงปู่สิงห์กำลังเดินจงกรมอยู่ตามปกติของท่าน มือปืนที่ได้รับว่าจ้างมาได้ย่องเงียบแอบเข้ามาด้านหลัง เข้าประชิดตัวในระยะเผาขน จากนั้นก็ยกปืนเล็งไปยังร่างของหลวงปู่ทันที การเคลื่อนไหวของมือปืน หลวงปู่ท่านรู้ แม้จะอยู่ในความมืดและย่องเงียบสักปานใด เนื่องจากท่านมีหูทิพย์ตาทิพย์ จึงไม่พ้นการรู้การเห็นของท่านประการใด และที่สำคัญ หลวงปู่ท่านเป็นผู้มีบุญบารมีสะสมมาหลายภพหลายชาติ เทวดาทั้งหลายจึงคอยปกป้องคุ้มครอง ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น ปรากฏเหตุปาฏิหาริย์ขึ้น จู่ๆก็เกิดพายุโหมพัดมาอย่างแรงในฉับพลัน กิ่งไม้และต้นไม้เอ็นไหวตามแรงลมอันบ้าคลั่ง และเสียงต้นไม้กิ่งไม้หักดังโครมครามขึ้นเฉพาะบริเวณนั้น แผ่นดินในป่าช้าก็ไหวยวบยาบ เหมือนจะแยกออกจากกัน ประหนึ่งปลุกให้วิญญาณทั้งหลายทั้งปวงในป่าช้าลุกขึ้นมาพร้อมๆกัน เพื่อกระชากร่างของมือปืนใจบาปหยาบกระด้าง จมหายไปในธรณี มือปืนตกใจมือไม้อ่อนสมองทื่อ และงง ปืนหล่นจากมือยืนตัวสั่นขาก้าวไม่ออกเหมือนมีอะไรมาฉุดหลังไว้ อยากจะวิ่งหนีแต่ก็ไปไม่ได้ ก้าวขาไม่ออก ตัวสั่นด้วยความกลัวสุดขีดในชีวิต จนเหงื่อท่วมตัว สิ่งที่ปรากฏ เกิดจากอำนาจจิตอันแก่กล้าของหลวงปู่สิงห์ ได้สะกดมือปืนไว้อย่างสิ้นเชิง เมื่อเหตุการณ์ผ่านไป หลวงปู่ค่อยๆคลายอำนาจสะกดลดลง มือปืนเริ่มหายงงและได้สติ สำนึกในความผิดของตนเอง จึงทรุดตัวลง กราบลงแทบเท้าของหลวงปู่ พร้อมสารภาพผิดว่า เขาได้รับจ้างจากผู้มีอิทธิพลประจำถิ่นนี้ให้มาลอบยิงพระอาจารย์ที่มาขัดขวางผลประโยชน์ของเขา ด้วยเงินค่าจ้าง หนึ่งพัน บาท พร้อมทั้งบอกชื่อผู้จ้างฆ่าอีกด้วย แทนที่ท่านจะโกรธขุ่นเคือง ท่านกลับอบรมสั่งสอนเป็นการให้สติ ด้วยความเมตตาผู้ง่วงงมงายเพราะกิเลสครอบงำ ในขณะเดียวกัน ท่านให้เขารับเอาพระไตรสรณคม และศีลห้าประจำใจ โดยท่านอธิบายสาระของศีลห้าอย่างย่อๆว่า ข้อที่หนึ่งไม่ให้ฆ่าสัตว์ มนุษย์ สิ่งมีชีวิตอื่นๆ หากเลี่ยงได้ควรเลี่ยง แม้มด ปลวก หรือยุง ข้อที่สอง ไม่ให้ลักเล็กขโมยน้อย ไปเที่ยวปล้นสะดมในทรัพย์สินของผู้อื่น ข้อที่สาม ไม่ให้ผิดศีลธรรมในเรื่องของลูกเขาเมียใคร ซึ่งใครๆเขาก็รัก ของเขาเขาก็หวง เหมือนเราหวงของเรา ข้อที่สี่ ไม่ให้พูดจาเหลวไหล พูดปดมดเท็จ โกหกหลอกลวง ทั้งแก่ตนเองและของผู้อื่น มันเป็นโทษ ข้อที่ห้า ไม่ดื่มสุราเมลัย กัญชายาฝิ่น หรือเสพแล้วจะทำให้ขาดสติ มันไม่ดี มันเป็นโทษ หลวงปู่เทศอบรมและให้โอวาทแล้ว ท่านก็ปล่อยให้กลับไป ต่อมาหลวงปู่และคณะตามไปจนเจอต้นตอผู้ว่าจ้าง มือปืนไปยิงหลวงปู่ ในที่สุดก็สามารถเอาชนะใจเจ้าถิ่นผู้ยิ่งใหญ่อย่างศิโรราบ พร้อมถวายตัวเป็นศิษย์ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา จึงได้สร้างวัดถวายหลวงปู่ คือ วัดป่าทรงคุณ จังหวัดปราจีนบุรี สืบมาจนทุกวันนี้ เสือเป็นสัตว์ป่ากินเนื้อที่มีพละกำลังแข็งแรง ไม่มีสัตว์ป่าชนิดใดกล้าต่อกร แม้แต่ช้างหนักหลายตันยังต้องหลีกทางให้มัน คนเองก็เถอะ รู้ว่าป่าใดมีเสือแล้วล่ะก็ ไม่มีใครอยากเดินเฉียดเข้าไปใกล้ ขืนทะเลอทะล่าเข้าไปอาจจะกลายเป็นเหยื่อของมันก็ได้ ถ้าบังเอิญไปเจอกับเสือที่กำลังหิวมาเล่นงานแน่ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์ของพระธุดงค์กรรมฐานรูปหนึ่ง ท่านสามารถอยู่กับเสือเหมือนสัตว์เลี้ยงเชื่องๆตัวหนึ่ง และยังสอนให้เดินจงกรมกับท่านได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ได้เกิดขึ้นมาแล้วจากการบอกเล่าของหลวงปู่หลุยจันทสาโล อริยสงฆ์สายหลวงปู่มั่นว่า เมื่อครั้งที่จำพรรษาวัดป่าบ้านเหล่างา หรือวัดป่าวิเวกธรรม จังหวัดขอนแก่น ท่านเล่าให้ฟังว่า เมื่อเวลาพระอาจารย์สิงห์ออกเดินจงกรมในป่า ด้วยจิตท่านนั้นมีเมตตาสูง แผ่เมตตาโดยไม่มีประมาณถึงกับคราวหนึ่งเมื่อเสือมานั่งดูท่านใกล้ทางเดินจงกรม ท่านรู้ว่ามันเป็นเสือท่านจึงแผ่เมตตาให้ จนจิตใจของเสือตัวนั้นอ่อนลงเป็นมิตรสนิทกับท่าน พอหลายวันเข้า เสือตัวที่มาเฝ้าดูด้วยความสงสัย ท่านอาจารย์ก็เลยหัดให้เสือตัวนั้นเดินจงกรมตามท่านได้ เรื่องนี้แม้แต่พระอาจารย์มั่นก็ยังกล่าวยกย่องพระอาจารย์สิงห์กรณีนี้เสมอ ท่านกล่าวว่า สัตว์นั้นสุดท้ายย่อมทำให้อ่อนได้ด้วยเมตตา ไม่ใช่กำลังอำนาจที่จะเอาชนะกัน มนุษย์สมัยนี้เอาชนะกันได้ด้วยกำลัง จึงมีการฆ่าฟันกันตาย โกรธครึ่งหึงสาพยาบาทซึ่งกันและกัน พยาบาทแล้วก็เครียดแค้นกัน ก่อกรรมก่อเวรไม่มีที่สิ้นสุด พูดถึงเรื่องการสอนสัตว์ให้เดินจงกรมก็ให้คิดถึงเรื่องของหลวงปู่ฟั่นอาจาโล สอนสัตว์ที่อยู่ในตระกูลเสือให้เดินจงกรมได้เช่นกัน สัตว์ที่ว่านั้นคือแมว หลวงปู่ท่านเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่งเป็นแมวสีเหลืองปนขาว ตามปกติแล้วแมวทุกตัวจะมีชื่อที่เจ้าของตั้งให้ แมวตัวนี้หลวงปู่ท่านเลี้ยงของท่านมาตั้งแต่ตัวมันเล็กๆด้วยความรักความเอ็นดู จนกระทั่งมันโต ดูเหมือนแมวตัวนี้จะรักท่านมากพอๆกับที่ท่านรักมัน ด้วยความรักความผูกพันนี้เอง ท่านจึงพยายามสอนให้มันปฏิบัติตามที่ท่านต้องการ ทั้งที่หลวงปู่เองก็รู้ว่า แมวเป็นสัตว์ที่สอนยาก เพราะมันไม่เชื่อฟังอะไรง่ายๆ ตามนิสัยอันหยิ่งยโสของมัน มันถือว่ามันคือนายของเรา ใครจะสั่งสอนมันอย่างไรมันไม่เชื่อและไม่ยอมทำตามอีกด้วย แต่หลวงปู่สามารถสอนให้มันเดินจงกรมตามท่านได้ การเดินจงกรมนั้นจะต้องเดินกลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้น โดยครั้งแรกท่านจะเดินให้มันดูก่อน สอนมันว่าทำอย่างนี้อย่างนี้ จากนั้นก็สั่งให้มันเดินตาม ปฏิบัติอยู่เช่นนี้กระทั่งต่อมา ไม่ว่าเวลานั้นมันจะอยู่ที่ไหน พอมันได้ยินเสียงเรียกหรือเสียงดีดนิ้วให้มีเสียงดัง มันจะรีบเดินมาหาหลวงปู่ จากนั้นมันก็เดินจงกรมกลับไปกลับมาให้หลวงปู่ดู โดยไม่ต้องสั่ง มันทำของมันเองอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าเป็นแมวของพวกเรา ลองฝึกมันสิ มันจะไม่ยอมทำเด็ดขาด แถมยังแยกเขี้ยวขู่อีก แมวส่วนมากเรียกชื่อที่เราตั้งให้มันมันก็จะไม่ค่อยสนใจ แต่ถ้าเรียกเหมียวเหมียว มันจะรู้ทันทีว่าเรียกมัน ย้อนหลังสู่อดีตเมื่อครั้งที่เจ้าคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติโส ครั้งที่ท่านเป็นพระพรหมมุนี ท่านมีความต้องการอยากจะสร้างวัดสักแห่งหนึ่ง ที่เป็นวัดอรัญญวาสี สำหรับพระฝ่ายวิปัสสนาธุระ อยู่อาศัยเพื่อบำเพ็ญวิปัสสนามิให้เสื่อม จึงได้ออกท่องเที่ยวหาสถานที่ไปหลายแห่งยังไม่มีที่ใดเหมาะสม จนเวลาต่อมาท่านได้ไปอาราธนาท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม และพระอาจารย์ปิ่นพระน้องชายของพระอาจารย์สิงห์ รวมทั้งพระอื่นๆอีก หกถึงเจ็ด รูป ล้วนเป็นพระที่ปฏิบัติภาวนาทั้งสิ้น มาจากจังหวัดขอนแก่น เมื่อพระอาจารย์สิงห์พร้อมคณะกองทัพธรรมเดินมาถึงจังหวัดนครราชสีมา ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้นำคณะพระวิปัสสนาทั้งหมด ไปหยุดพักปักกลดที่ป่าช้าที่สาม ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกที่ดินของหลวงชาญนิคม คนละฟากของทางหลวง ท่านเจ้าคุณเองก็ได้ไปพักปักกลดบำเพ็ญภาวนาอยู่ในป่าช้านั้นด้วยเป็นบางครั้งบางคราว ปรากฏว่า มีศรัทธาญาติโยมหลั่งไหลไปทำบุญกันมากมาย คุณหลวงชาญและภรรยาเจ้าของที่ดิน ได้เกิดความศรัทธาในปฏิปทา และวัดปฏิบัติของบรรดาคณะกองทัพธรรมของหลวงปู่สิงห์เป็นอย่างมาก ประกอบกับช่วงนั้น สมเด็จท่านมีความประสงค์อยากจะสร้างวัดป่า เพื่อให้เป็นที่อยู่ปฏิบัติธรรมของพระฝ่ายวิปัสสนา เมื่อคุณหลวงชาญและภรรยาทราบเช่นนั้น จึงได้นำความเข้ากราบนมัสการ เรียนท่านเจ้าคุณสมเด็จว่า กระผมพร้อมด้วยภรรยาและบุตร มีความเลื่อมใสศรัทธาที่จะถวายที่ดินนี้ สร้างให้เป็นสำนักสงฆ์ ตามความประสงค์ของท่านเจ้าคุณสมเด็จ ต่อมาคุณหลวงชาญและครอบครัวได้นำท่านเจ้าคุณสมเด็จพระอาจารย์สิงห์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ เดินออกสำรวจดูที่ดินที่คุณหลวงมอบถวาย ซึ่งต่อมาเห็นว่าที่ดินผืนดังกล่าว มีความเหมาะสมที่จะสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมของพระธรรมยุตฝ่ายอรัญญวาสี ต่อมาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ท่านเจ้าประคุณสมเด็จได้เห็นเจ้าประคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ป่วยหนัก เกิดความสลดสังเวชใจ เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร จึงใคร่แสวงหาที่พึ่ง จึงได้อนุมัติให้ตั้งสำนักสงฆ์ เป็นวัดป่าสารวันขึ้นวัดแรกในจังหวัดนครราชสีมาเป็นวัดตัวอย่าง หลวงปู่สิงห์ได้พาคณะอยู่จำพรรษาในระยะแรกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า รวมเวลา ห้า ปี สภาพเดิมของวัดป่าสาลวัน เป็นป่าไม้เต็ง ไม้ลัง อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เส้น เวลาผ่านไป เก้าสิบ ปี หลังจากการสร้างวัด สภาพป่าที่อยู่โดยรอบๆบริเวณวัด ได้เปลี่ยนสภาพจากป่าช้าไปเป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัย เป็นชุมชนเมืองขนาดใหญ่ แผ่ขยายเข้าครอบคลุม ล้อมรอบบริเวณวัดไว้หมดทุกด้าน ถนนหนทางและตอกซอกซอยเต็มไปหมด วัดได้ตกอยู่กลางวงล้อมของบ้านเรือนทุกด้าน สภาพความเป็นวัดป่าที่เต็มไปด้วยป่าขึ้นหนาแน่นแทบไม่เหลือป่าให้เห็น เนื่องจากความเจริญของบ้านเมือง ผู้คนต้องการที่อยู่อาศัย ป่าช้าที่เคยคิดว่าเป็นขุมกำลังใหญ่ของพวกผีพวกวิญญาณคนตาย คนที่เคยกลัวผี เมื่อเหตุการณ์บังคับ กลับไม่กลัวผี แล้วจะกล่าวหาว่าแย่งที่ผีอยู่ก็ยอม หลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม เป็นพระเถระสายวิปัสสนากรรมฐานในระดับต้นๆ รองจากหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระคืออยู่ลำดับที่สาม ลำดับที่หนึ่งคือหลวงปู่เสาคันตสีโล เจ้าสำนักวิปัสสนากรรมฐานที่จังหวัดอุบลราชธานี ลำดับที่สองหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ ผู้เริ่มบุกเบิกการออกท่องเที่ยวธุดงค์ตามป่าภูเขาที่วิเวก สงัด ไม่มีความวุ่นวายทางโลก ไม่มีกิเลสตัณหาเข้ามาเจือปน ลำดับที่สามหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ผู้มาจากครูบาอาจารย์หลายสำนัก สุดท้ายถวายตัวเป็นศิษย์สองครูอาจารย์ใหญ่ จนได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำกองทัพธรรม สืบทอดพระพุทธศาสนาที่ได้รับความเลื่อมใสไม่มีวันเสื่อมจนบัดนี้ ชีวิตตอนบวชเป็นสามเณรในมหานิกาย ท่านเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ในสัพพวิชาอาคมและไสยเวท อาจารย์องค์แรกคืออุปชาป้อง ท่านสำเร็จฌานชั้นสูงสามารถเดินข้ามแม่น้ำโขง ขณะน้ำเต็มฝั่งจากฝั่งไทยไปฝั่งลาวได้ อีกท่านคืออัญญาข้าวต้ม ท่านเป็นผู้มีความสามารถพิเศษ สามารถเรียกฝนจากฟ้าได้ แต่เมื่อถวายตัวเป็นศิษย์หลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่นแล้ว ได้แปลงมาเป็นธรรมยุทธนิกาย ท่านมุ่งมั่นเอาดีทางด้านปฏิบัติภาวนา ตามรอยของผู้เป็นครูบาอาจารย์ จนได้รับความเลื่อมใสจากมวลมหาชนชาวพุทธทั้งหลายทั้งปวง จนได้รับมอบหมายจากหลวงปู่มั่น ผู้เป็นครูบาอาจารย์ ให้ไปเป็นผู้นำกองทัพธรรม เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ประเสริฐทั้งในชนบทและในเมือง แม้จะถูกต่อต้านถึงขนาดโดนไล่ออกจากถิ่น แต่ท่านและคณะก็สามารถเอาชนะด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความถูกต้อง โดนเจ้าถิ่นโดนนักเลงโตจ้างมือปืนมาแอบยิงก็เจอมาแล้ว เพราะไปขัดผลประโยชน์ของเขา แต่สุดท้ายทั้งมือปืนและนักเลงใหญ่ก็ยอมจำนน กลับใจมาเลื่อมใสศรัทธาอย่างแรงกล้า ถึงขนาดสร้างวัดถวายที่จังหวัดปราจีนบุรี วัดนี้รุ่งเรืองมาจนปัจจุบัน หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ได้พิจารณาตัวเองอยู่หลายปี จึงได้รู้จักปฏิปทาของตน เมื่อเข้าสมาธิได้นิมิตเห็นภาพของพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง มีท้าวมหาพรหมอยู่ทางขวา เทพบุตรกายสีเขียวถือดอกบัวอยู่ทางซ้าย พระเถราจารย์องค์หนึ่ง กายผิวทองคำ นั่งลอยอยู่เหนือศีรษะกลางอากาศ พระโพธิสัตว์ก็ร้องถามเราว่า จะเอาอรหันตภูมิ หรือจะถือเอาพุทธภูมิ ท่านครูอาจารย์สิงห์ก็ว่า สุดแท้แต่ทำเถิด หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม มรณภาพเมื่อวันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เมื่อเวลา แปดนาฬิกา ณ วัดป่าสารวัน จังหวัดนครราชสีมา รวมสิริอายุ เจ็ดสิบสาม ปี ห้าสิบสอง พรรษา เส้นทางชีวิตของผู้ปฏิบัติธรรม จนสำเร็จในธรรมชั้นสูงนั้นเป็นอย่างไร ลำบากแค่ไหน กว่าจะได้ชื่อว่าอรหันต์ ผู้ไกลจากโลกวัฏฏะ สู่โลกพระนิพพานเป็นแดนเกิด